แน่นอน ด้านล่างคือ strong hook ฮุกเปิดคลิป ภาษาไทยที่มีความลึกลับกระตุ้นความอยากรู้ และมี call to action ฝังอย่างแนบเนียนตามช่วงเวลาที่เรื่องเริ่มเข้าสู่จุดพีคของ ความสงสัย และความเปลี่ยนแปลง ลำโพงที่มีสัญลักษณ์คลื่นเสียงสามเส้นแผ่นป้ายบอกฉาก ฮุกเปิดคลิป ฮุกเศร้า ถ้าเจ้าชายไทยผู้มีทุกสิ่งเลือกละทิ้งบัลลังก์เดินเท้าเปล่าท่ามกลางป่าเขาเพื่อหาความหมายของ ความว่าง แล้วอะไรคือสิ่งที่เขา ตื่น มาจริง ๆ ชายผู้นี้ไม่ใช่แค่หนีจากวังแต่เขากำลังเดินสู่บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของคุณต่อ ชีวิตไปตลอดกาล แต่เมื่อเขานั่งหลับตาใต้ต้นโพ เสียงปริศนาก็ดังขึ้นในใจ ถ้าเจ้าต้องสละแม้กระทั่งความสงบเพื่อพบความจริงเจ้าพร้อมหรือยัง สัญลักษณ์พระจันทร์เต็มดวงและตั้งแต่วินาทีนั้นทั้งชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมถ้าคุณอยากรู้ว่าเสียงนั้นคือใครความลับคืออะไรและจุดจบของเจ้าชายผู้นี้จะกลายเป็นตำนานหรือบทเรียนชีวิตอย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมและถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลึกซึ้งแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องเราและคอมเมนต์ว่าคุณอยากฟังเรื่องอะไรต่อไป เพราะบางเรื่องต้องฟังจนจบถึงจะเข้าใจหัวใจของมันจริงๆ ถ้าต้องการฮุกเวอร์ชั่นเสียงหรือมี background effect เพิ่มเติม แบบเสียงลมเสียงระฆังเสียงกลองโบราณและอื่นๆ บอกได้เลยครับจะปรับให้เข้ากับสไตล์ช่องของคุณ ในยามเช้าอันเงียบสงบในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศไทย เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบาท่ามกลางสายหมอกที่ปกคลุมยอดไม้ ท่ามกลางป่าลึกซึ่งยังไม่ถูกแตะต้องโดยโลกสมัยใหม่ มีชายคนหนึ่งสวมผ้าคลุมสีขาวซีด เขานั่งหลับตาใต้ต้นโพเก่าแก่ ท่ามกลางเสียงนกร้องกับลมหายใจที่แผ่วเบาของเขา แต่ก่อนที่เขาจะเป็นผู้ถือธรรม เขาเคยเป็นเจ้าชาย ผู้ที่ไม่เคยรู้จักความเจ็บปวด ผู้ที่เกิดมาในรั้ววังทองคำกลางกรุงเทพมหานคร ผู้ที่ถูกห้อมล้อมด้วยความสุขสมบูรณ์แบบและการเชิดชู พ่อของเขาเป็นขุนนางใหญ่ในราชสำนัก แม่ของเขาเป็นหญิงงามจากราชวงศ์เหนือ เขาเติบโตมาท่ามกลางเสียงพิณและกลิ่นหอมของดอกมะลิในสวนหลวง ทุกย่างก้าวของเขาเป็นที่เคารพของผู้คน เขามีทุกอย่างยกเว้น อิสรภาพ แต่คืนหนึ่งขณะยืนอยู่บนระเบียงวัง เขามองออกไปยังชุมชนด้านนอก เห็นชายแก่หลังค่อมเข็นรถขายกล้วยปิ้ง เห็นเด็กหญิงตาบอดร้องเพลงริมถนน เห็นแม่ค้าขายพวงมาลัยนั่งน้ำตาซึมกับธูปที่ไม่มีใครซื้อ หัวใจของเขาเริ่มสั่นไหว คำถามหนึ่งเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจที่เคยเงียบงัน ชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เราจะเข้าใจโลกได้อย่างไรหากไม่เคยเดินด้วยเท้าเปล่า เช้าวันหนึ่งเขาทิ้งผ้าไหมและเครื่องประดับทองคำ เปลี่ยนเป็นผ้าฝ้ายเก่าๆที่ขอจากชายแปลกหน้า เดินเท้าเปล่าลัดเลาะออกจากวังผ่านตรอกเล็กๆยามรุ่งสาง ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าชายหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขามุ่งหน้าไปหาอะไร เขาเดินทางผ่านวัดโบราณกลางเมืองเชียงใหม่ ขอข้าวจากแม่ชีที่กำลังจัดสำรับ นอนใต้ศาลาวัดกับพระเฒ่าผู้สวดมนต์ทั้งคืน เรียนรู้การหายใจการนิ่งและการฟังเสียงหัวใจ แต่คืนหนึ่งขณะนั่งสมาธิริมแม่น้ำโขง เขาเห็นชายคนหนึ่งกำลังจะโยนเด็กหญิงลงน้ำ เสียงร้องของเด็กหญิงทำให้เขาลืมตาทันที เขาวิ่งเข้าไปทั้งที่หัวใจเต้นแรง แต่พอเขาถึงชายคนนั้นหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน เด็กหญิงยืนร้องไห้อยู่ลำพัง เธอบอกว่าเขาเป็นพ่อของเธอ และเขากำลังตามหาวิญญาณที่หายไปของแม่ คำพูดนั้นติดค้างในใจเจ้าชาย วิญญาณที่หายไป เขาเริ่มสงสัยว่าชีวิตนี้มีมากกว่าที่ตาเห็นหรือไม่ มากกว่ากายเนื้อและลมหายใจ เขาเริ่มศึกษาคำสอนจากพระผู้ใหญ่ในวัดป่าแม่ริม ผู้ซึ่งเคยเป็นโยคีจากอินเดีย เรียนรู้เรื่องกรรมภพชาติและหนทางหลุดพ้น แต่ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งรู้สึกว่าอะไรบางอย่างยังขาดหายไป คืนหนึ่งขณะนั่งใต้ต้นโพอีกต้น ลมพัดแรงผิดปกติ ใบไม้ปลิวว่อนราวกับกำลังสื่อสาร และแล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขา เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินจากใครมาก่อน เสียงนั้นถามเขาว่า ถ้าเจ้าต้องสละทุกสิ่งแม้กระทั่งความสงบ เพื่อเข้าใจความจริงที่สุดของโลกใบนี้ เจ้าพร้อมหรือยัง เจ้าชายนิ่งเงียบ หัวใจของเขาสั่นสะท้าน ความกลัวความลังเลและความศรัทธาผสมปนเปกันจนแทบแยกไม่ออก แต่แล้วเขาลืมตาขึ้น มองไปยังดวงจันทร์เต็มดวงที่ส่องสว่างกลางฟ้า เขาพยักหน้าเบาๆกับตัวเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หลังจากคืนนั้นทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อแสวงหาธรรม แต่เพื่อค้นหาเงาของความจริง เขาเดินทางไปยังถ้ำลึกในเขตป่าเชียงราย ที่ซึ่งเล่าลือกันว่ามีพระผู้หยั่งรู้อนาคตอาศัยอยู่ ภายในถ้ำเงียบสนิทเย็นเยียบและเต็มไปด้วยกลิ่นควันธูปเก่า ในเงามืดเขาพบชายชรานั่งหลับตาอยู่กลางศิลาบูชา ชายชรานั้นเอ่ยขึ้นโดยไม่ลืมตา เจ้ามาเพราะเสียงในใจไม่ใช่เพื่อหาคำตอบ แต่เพื่อให้เจ้าเป็นคำตอบนั้นเอง เจ้าชายรู้สึกเหมือนบางอย่างในอกเขาหลุดออก เขาทรุดลงนั่งทันทีทั้งน้ำตาและความปิติท่วมท้นหัวใจ ชายชรานั้นมอบไม้เท้าทำจากไม้โพให้เขา และกล่าวว่า เดินไปยังชายแดนที่ภูเขาจูบกับฟ้า ที่นั่นเจ้าจะพบสิ่งที่เจ้าต้องรู้ แต่จงระวังเพราะทุกคำตอบมักแลกมาด้วยบางสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน ระหว่างทางเขาผ่านหมู่บ้านที่ไม่มีชื่อ เด็กๆวิ่งเล่นกับก้อนหินแทนของเล่น แม่เฒ่ากำลังปอกกล้วยตากแดดหน้าเรือนไม้ ผู้คนไม่มีความหรูหราแต่แววตาทุกคนกลับเต็มไปด้วยแสง เจ้าชายรู้สึกเหมือนถูกกระตุกหัวใจ เขาเริ่มถามตัวเองว่า ความสุขที่แท้จริงคือสิ่งที่เราเข้าใจหรือสิ่งที่เราไม่เคยมองเห็น ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก เขาหลบในกระท่อมไม้เก่าๆ มีหญิงชราผู้หนึ่งจุดตะเกียงให้แสงสว่าง เธอเล่าเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นนักรบ แต่กลับละทิ้งดาบเพื่อถือขันบิณฑบาต เพราะเขาฝันถึงเสียงร้องของโลกที่ไม่เคยเงียบ เจ้าชายฟังด้วยหัวใจที่เบิกบาน เขารู้สึกเหมือนตัวเองเคยได้ยินเสียงนั้น และเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่มันคือประตูสู่บางสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เมื่อรุ่งเช้าเขาเดินต่อไปยังภูเขาที่สูงชัน หมอกปกคลุมทุกทางจนแทบมองไม่เห็น เขาพลัดตกจากทางแคบและบาดเจ็บที่ขา ไม่มีใครไม่มีเสียงไม่มีแสง เขานอนแน่นิ่งอยู่บนโขดหิน ลมหายใจเบาบางและหัวใจเต็มไปด้วยคำถามสุดท้าย ถ้าทุกสิ่งสิ้นสุดตรงนี้เราคือใคร ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากความมืด เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นใต้แสงจันทร์อ่อน ชายหนุ่มในชุดผ้าไตรสีหม่นเดินเข้ามาเงียบๆ ใบหน้าของเขาเหมือนกระจกสะท้อนตัวเจ้าชายเอง เขายื่นมือมาให้พร้อมรอยยิ้มที่สงบเกินกว่าจะเป็นมนุษย์ทั่วไป และในวินาทีนั้นทุกคำถามเงียบงันในใจเจ้าชาย มือของชายในชุดผ้าไตรอุ่นกว่าที่เขาคาดไว้ เจ้าชายจับไว้แน่นราวกับกลัวว่ามันจะหายไป เขาถูกพยุงขึ้นช้าๆแม้ขาจะเจ็บจนแทบยืนไม่ไหว แต่ใจเขากลับนิ่งกว่าครั้งใดๆ ชายแปลกหน้าพาเขาเดินผ่านหมอกหนา โดยไม่พูดสักคำ เพียงเสียงลมหายใจเบาๆของเขาทั้งสอง กับเสียงฝีเท้าที่สะท้อนกับพื้นหินเย็นเฉียบ เมื่อพ้นหมอก ภูเขาเบื้องหน้ากลับเปิดเผยเป็นลานหินกว้าง มีต้นโพต้นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านใบโพอย่างนุ่มนวล เจ้าชายรู้ทันทีว่าเขามาถึงแล้ว ชายในชุดผ้าไตรหันมามองเขา นี่คือจุดสุดท้ายของทางเดินแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริง เจ้าชายยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าต้นโพ เขายกมือขึ้นพนมโดยไม่รู้ตัว ภาพอดีตไหลย้อนกลับมาในห้วงคิด เสียงพิณในวัง น้ำตาของแม่ค้า เสียงร้องของเด็กริมถนน รอยยิ้มของหญิงชราผู้จุดตะเกียง และเสียงปริศนาคืนนั้น เจ้าพร้อมหรือยัง เขาหลับตาลง และนั่งลงช้าๆใต้ต้นโพ ลมหายใจเข้าสู่จังหวะที่นิ่งและสมดุล เวลารอบตัวหยุดนิ่ง มีเพียงสติที่ลอยอยู่ในความว่างเปล่า ในภาวะนั้นเขาเริ่มเห็นบางสิ่ง ภาพของผู้คนนับร้อยเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน บางคนหลงบางคนล้มบางคนร้องไห้ และบางคนก็ยังยิ้มแม้จะไม่มีอะไรเลย เจ้าชายเริ่มร้องไห้ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่า ทุกคนล้วนเป็นผู้แสวงหา เหมือนเขา เสียงลมพัดผ่านใบโพธิ์อย่างแผ่วเบา ราวกับคำตอบที่ไม่มีคำพูด เขายิ้มออกมาอย่างเงียบๆแต่ทันใดนั้นเอง มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ กลิ่นดินชื้นและเสียงหอบของใครบางคนใกล้เข้ามา ชายชราคนหนึ่งในชุดนักบวชพุทธหอบหายใจ ดวงตาเขาเบิกโพลงเมื่อเห็นหน้าเจ้าชาย เขาพูดเสียงสั่น ท่านคือคนในนิมิต คนที่มีเงาเดียวกับพระโพธิสัตว์ เจ้าชายนิ่งงัน ลมหายใจสะดุด ขณะชายชรานั้นคุกเข่าลงต่อหน้าเขาอย่างไม่ลังเล เจ้าชายมองชายชราที่ก้มกราบอยู่ตรงหน้า สายตาเต็มไปด้วยคำถาม เงาเดียวกับพระโพธิสัตว์ เขาไม่เข้าใจว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่ในใจลึกๆเหมือนบางอย่างกำลังคลี่คลาย เขาหันไปมองต้นโพอีกครั้ง ใบโพไหวเบาๆราวกับรับรู้ทุกคำ ชายชราเงยหน้าขึ้นดวงตาเปียกด้วยน้ำตา หลายปีมาแล้วข้าฝันเห็นแสงสว่างจากชายผู้ละวางบัลลังก์ เขาจะเป็นผู้นำทางผู้หลงทางทั้งหลายกลับสู่ธรรม เจ้าชายยังนิ่งไม่ปฏิเสธไม่ยอมรับ เขารู้เพียงว่าใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ใช่เจ้าชายในวัง ไม่ใช่ผู้แสวงหาธรรม ไม่ใช่แม้แต่ชายที่มีชื่อ เขาคือผู้เดินทางระหว่างความว่างกับความจริง ชายชราเล่าให้เขาฟังถึงคำทำนายโบราณ เรื่องพระโพธิสัตว์ที่กลับมาเกิดใหม่ในแผ่นดินสุวรรณภูมิ ผู้ที่จะไม่เพียงแค่เข้าใจธรรมแต่จะแปลธรรมเป็นชีวิต ผู้ที่จะทำให้ธรรมะกลับมาเป็นสิ่งที่มีลมหายใจอีกครั้ง เรารอท่านมานาน เสียงชายชราแผ่วลงขณะเขายื่นพวงมาลัยดอกจำปีให้เจ้าชาย กลิ่นหอมอ่อนๆของจำปีพัดผ่านจิตใจเขาเหมือนฝนโปรยเบาๆ เจ้าชายยื่นมือไปรับพวงมาลัย แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง เสียงกลองดังมาจากหุบเขาด้านล่าง เสียงตีกลองไม่ใช่ของพิธีกรรม แต่เป็นเสียงเตือนภัย ชายชราเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ พวกเขาตามเจอท่านแล้ว เจ้าคณะวัดในเมือง ผู้ไม่ยอมให้ความเงียบมีอำนาจเหนือคำสอน เจ้าชายยืนนิ่ง สายตาหันลงไปยังแนวเขา จุดไฟหลายจุดเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว กลุ่มคนในจีวรสีสดเดินเรียงแถวราวกับกองทัพ เขาหายใจลึก ใจเขานิ่ง แต่คำถามใหม่ก็แทรกเข้ามาอีกครั้ง หากการรู้ธรรมนำมาซึ่งความขัดแย้ง หนทางของเราคือการเผชิญหรือการหลีกเร้น เจ้าชายก็มองพวงมาลัยในมือ กลีบดอกเริ่มร่วงลงบนฝ่ามือทีละกลีบ กลีบดอกจำปีร่วงลงช้าๆราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่ระหว่างลมหายใจของจักรวาล เจ้าชายมองดูมันในมือ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาแน่นิ่งไม่หวั่นไม่ลังเล เสียงฝีเท้าและกลองยังคงใกล้เข้ามา ลมเย็นปะทะใบหน้าเขา แต่ภายในกลับร้อนวูบขึ้น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะใจเขากำลังตื่น ชายชราเอ่ยด้วยเสียงเคร่ง ถ้าท่านยังอยู่ที่นี่พวกเขาจะจับท่าน จะกล่าวหาท่านว่าเป็นผู้แปรธรรมไปจากเดิม พวกเขาไม่ต้องการให้ผู้คนรู้จักความว่าง เพราะความว่างคืออิสรภาพ เจ้าชายหลับตา เสียงหัวใจเขาช้าลงราวกับจังหวะโลกทั้งใบเดินพร้อมกัน เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยแสงที่ไม่ต้องใช้แสงอาทิตย์ใดๆ ข้าไม่หนี เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจนดั่งระฆังในหุบเขา หากความจริงจะถูกพิพากษา ข้าก็จะยืนอยู่กับมัน มิใช่เพื่อชนะแต่เพื่อให้มันไม่ถูกลืม ชายชราน้ำตาไหล เขาประนมมือแล้วถอยออกอย่างเคารพ เจ้าชายหันไปมองต้นโพอีกครั้ง และเดินไปนั่งใต้ร่มเงานั้น ฝ่ามือวางลงบนดินเย็น ดวงตาปิดลงอย่างสงบ เมื่อพวกเขามาถึง ชายในผ้าไตรสีส้มแดง ผู้มีอำนาจในศาสนา เดินเข้ามาล้อมวงใต้ต้นโพ ผู้นำกล่าวเสียงกร้าว ท่านผู้แอบอ้างธรรม จงลุกขึ้นมาเผชิญคำสอนแท้ แต่เจ้าชายนั่งนิ่งราวกับไม่รับรู้ หรืออาจเพราะเขารับรู้มากเกินไป ใบโพปลิวตกลงบนบ่าของเขา หนึ่งในพระสงฆ์ที่มาด้วย มองดูท่าทางนั้นแล้วนิ่งงัน ราวกับกำลังสั่นคลอนภายใน ท่านมีสิทธิ์ใดที่ตีความธรรมเหนือผู้สืบสายพระไตรปิฎก เสียงผู้นำดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าชายลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตานั้นสะท้อนเพียงแค่ความเงียบ เงียบเกินกว่าจะเป็นการต่อต้าน เงียบเกินกว่าจะเป็นการยอมจำนน เพราะข้าไม่ตีความธรรม ข้าเพียงเป็นมัน เสียงนั้นทำให้ทั้งป่าหยุดหายใจ นกเงียบลงลมสงบนิ่ง แม้แต่กลองก็ดูเหมือนจะหยุดตีกลางอากาศ ในวินาทีนั้น บางคนในกลุ่มพระสงฆ์เริ่มหันมามองหน้ากัน สายตาเริ่มสั่นไหว บางคนลุกออกจากวงโดยไม่กล่าวแม้แต่คำเดียว แต่ผู้นำกลับตะโกน เจ้าคือภัยแห่งศรัทธา และยกมือขึ้น ราวกับจะให้สัญญาณบางอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ก่อนที่มือของเขาจะตกลงเพื่อให้สัญญาณ สายลมแรงระลอกหนึ่งพัดผ่านลานโพอย่างรุนแรง ใบไม้ปลิวว่อนฟุ้งขึ้นสู่ท้องฟ้า ฝุ่นดินลอยสูงปิดบังแสงตะวันชั่วขณะ ทุกสายตาหยุดนิ่ง แม้แต่มือของผู้นำก็ชะงักค้างกลางอากาศ ท่ามกลางเสียงลม เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นจากภายในใจของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงเดียวกัน เสียงที่เคยดังในหัวใจเจ้าชายเมื่อค่ำคืนใต้ต้นโพนั้น ธรรมะไม่มีเจ้าของ ผู้ใดพยายามครอบครอง ผู้นั้นย่อมกลายเป็นผู้ลืมธรรม ใบโพปลิวลงมาตรงหน้าเท้าผู้นำ เขามองมันด้วยแววตาสับสน มือที่เคยยกสูงเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะสิ่งบางอย่างในใจเริ่มแตกออก เจ้าชายลุกขึ้นอย่างสงบ เดินผ่านกลุ่มพระสงฆ์ที่ยังคงยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น เขาเดินตรงไปยังผู้นำผู้สูงศักดิ์ หยุดลงตรงหน้า เขาไม่ได้ก้มกราบ ไม่ได้ยกมือ แต่ยืนมองเข้าไปในตาคู่นั้นด้วยความกรุณา ข้าไม่มาทำลายศรัทธา เขาพูดช้าๆ ข้าเพียงมาเตือนว่าศรัทธาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ แต่อยู่ในหัวใจของผู้ยอมฟังความเงียบ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงจากตาผู้นำ เหมือนไม่ได้ตั้งใจ เหมือนไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน เขาค่อยๆลดมือลง ไม่มีเสียงใดตอบ ไม่มีใครขยับ เจ้าชายเดินผ่านพวกเขา ออกจากลานโพ โดยไม่มีใครขัดขวาง ไม่มีเสียงตะโกน มีเพียงความเงียบที่หนาหนัก เหมือนภูเขาที่ปกคลุมด้วยเมฆ และเมื่อเขาเดินหายลับไปในแนวป่า ชายชราผู้เฝ้ารอเขามานานก็หลับตาลงอย่างสงบ ดอกจำปีสุดท้ายร่วงหล่นลงบนตักของเขา และในขณะเดียวกัน ในวังหลวงแห่งกรุงเทพ นาฬิกาโบราณในห้องบัลลังก์หยุดเดินโดยไร้คำอธิบาย ในวังหลวงกลางกรุงเทพ อากาศอึมครึมราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้น บรรดาข้าราชสำนักรีบเดินไปมาอย่างกระวนกระวาย ไม่มีใครพูดถึงนาฬิกาที่หยุดเดิน แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่แผ่ซ่านในอากาศ พระมหากษัตริย์ชรา ผู้เฝ้ามองภาพของเจ้าชายบนผนังห้องบัลลังก์ยืนขึ้นช้าๆ ดวงตาที่เคยเย็นชาราวกับหิน กลับสั่นไหวเล็กน้อย มือเหี่ยวย่นยื่นไปแตะกรอบรูปไม้แกะสลัก ในที่สุด เจ้าก็เลือกทางของเจ้าเอง เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ต่างจากลมหายใจ พระมเหสีที่ยืนเงียบด้านหลัง น้ำตาคลอโดยไม่พูดคำใด ทั้งสองรู้ว่า เจ้าชายผู้นั้นไม่มีวันกลับมาในฐานะเดิมอีกต่อไป ตัดกลับมายังแนวป่าลึกใกล้ชายแดนพม่า เจ้าชายเดินลัดเลาะผ่านหมู่บ้านเล็กๆเสียงช้างร้องจากไกลๆผสมกับเสียงระฆังวัดเก่า เขาไม่ได้มองหาธรรมอีกต่อไป แต่กลับเป็นผู้ที่ผู้คนเริ่มมองหา ในหมู่บ้านหนึ่ง เด็กชายวิ่งตามเขาพร้อมถามด้วยแววตาใส ท่านเป็นพระหรือเปล่า เจ้าชายยิ้มแต่ไม่ตอบ เขาแค่นั่งลงใต้ต้นไม้กลางหมู่บ้าน ถอดรองเท้า และวางเท้าเปล่าลงบนดินอุ่นๆชาวบ้านเริ่มมารวมตัว ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่แปลกออกไป ไม่ใช่พลัง ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นความนิ่งที่ไม่ต้องอธิบายด้วยคำพูด หญิงชราคนหนึ่ง ยื่นขันน้ำเย็นให้เขา เขารับด้วยสองมือและกล่าวเพียงว่า ขอบใจมาก คืนนั้นเขานั่งอยู่ใต้แสงดาว รอบตัวเงียบ ยกเว้นเสียงของธรรมชาติที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา แต่ในความเงียบเหล่านั้น เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นอีกครั้งในใจเขา เสียงที่เขาคิดว่าหายไปแล้ว เจ้าพบเงาของพระโพธิสัตว์ แต่เจ้าพร้อมจะปล่อยแม้แต่เงานั้นหรือยัง คำถามนั้น ไม่ใช่คำถามแรก แต่มันอาจเป็นคำถามสุดท้าย เจ้าชายนั่งนิ่ง เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ภายในจิต เจ้าพร้อมจะปล่อยแม้แต่เงานั้นหรือยัง เขาหลับตาลมหายใจแผ่วเบา แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยคลื่นความคิด เงาของพระโพธิสัตว์ คำเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกยิ่งใหญ่ กลับกันมันทำให้เขาเริ่มตั้งคำถาม หากเขาเดินมาไกลเพียงนี้ เพื่อกลายเป็นเพียงเงาของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เขายังเป็นอิสระอยู่หรือไม่ แสงดาวเหนือศีรษะส่องประกายอ่อน เหมือนกำลังเฝ้าฟังการสนทนาภายในใจเขา เขายื่นมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเองเบาๆหัวใจยังเต้นแต่ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองอีกต่อไป เช้าตรู่วันถัดมา ชาวบ้านตื่นขึ้นมาพบว่าชายผู้นั้นจากไปแล้ว ใต้ต้นไม้ยังมีรอยเท้าเปล่าและขันน้ำวางไว้อย่างเรียบร้อย ไม่มีจดหมายไม่มีข้อความ มีเพียงพวงดอกจำปีที่วางอยู่กลางลานดิน และกลิ่นหอมที่ยังไม่จาง เขาเดินต่อไปยังดินแดนห่างไกล ผ่านทุ่งนาในฤดูฝน ผ่านวัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ ผ่านสะพานไม้ผุเก่าที่เชื่อมระหว่างสองหมู่บ้าน ในทุกย่างก้าว เขาเริ่มเข้าใจว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา แต่คือสิ่งที่ต้องอยู่กับมันอย่างเต็มใจ วันหนึ่งเขาเดินผ่านป่าไผ่ที่เงียบสงัด ที่นั่นมีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ลำพัง เธอมีรอยแผลที่ขาและตาแดงจากการร้องไห้ เขาหยุดลงนั่งข้างเธอโดยไม่พูด เวลาผ่านไปช้าๆ จนกระทั่งเด็กหญิงถาม ทำไมไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนู เขายิ้มและตอบเพียงว่า เพราะบางครั้งการฟังโดยไม่ถาม คือการให้พื้นที่ที่แท้จริง เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตา และนั่นคือครั้งแรกในชีวิตของเธอ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน เจ้าชายลุกขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ แต่หัวใจเด็กหญิงคนนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาเดินจากมา พร้อมเสียงหนึ่งในใจที่กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่คำถาม มันคือเสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้ากำลังหลอมรวมกับความว่างทีละน้อย และที่ริมขอบฟ้า เงาร่างของเขาเดินหายไปในแสงอาทิตย์อุ่นยามเย็น ขณะที่ในวัดเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้แม่น้ำสายลึก พระเฒ่าผู้หนึ่งลืมตาขึ้นจากสมาธิ น้ำตาเขาไหลโดยไม่มีเหตุผล เขาหันไปยังพระลูกวัด และพูดด้วยเสียงสั่น เขาตื่นแล้ว พระลูกวัดมองหน้าพระเฒ่าด้วยความสงสัย ใครตื่นหรือขอรับ พระเฒ่าไม่ตอบในทันที เพียงมองออกไปยังผืนฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี เมฆลอยช้าๆราวกับสำนึกของกาลเวลา จากนั้นจึงกล่าวช้าๆ ผู้ที่ไม่เคยหลับจริงแต่โลกยังไม่พร้อมให้เขาตื่น ลมพัดเข้ามาในศาลาไม้ กระดิ่งเล็กๆที่แขวนอยู่เหนือประตู ส่งเสียงไหวเบาๆเหมือนเสียงระฆังในอดีต พระเฒ่าหลับตาลงอีกครั้ง ขณะริมฝีปากขยับ ท่องบทสวดโบราณที่แทบไม่มีใครใช้แล้วในวัดทั่วไป ตัดกลับไปที่เจ้าชาย เขานั่งริมแม่น้ำสายใหญ่ ผืนน้ำสะท้อนภาพดวงจันทร์ที่ยังไม่เต็มดวง เขามองเงาตัวเองที่ปรากฏในกระแสน้ำ ครั้งหนึ่งเขาเคยกลัวเงานี้ กลัวมันจะหลอกเขา กลัวมันจะกลืนเขาไป แต่ตอนนี้เงานั้น กลับนิ่งและสว่างกว่าที่เคยเห็น เด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาจากหลังพุ่มไม้ บนบ่ามีไม้เท้าเก่าๆที่ดูคุ้นตาอย่างแปลกประหลาด เขาหอบเล็กน้อยแต่สายตาเปล่งประกาย แม่บอกให้มาหาคนที่นั่งใต้จันทร์ เธอบอกว่าเขาจะไม่พูดมาก แต่จะเข้าใจโดยไม่ต้องฟัง เจ้าชายหันมามองเด็กชาย หัวใจเขาขยับเบาๆ แล้วแม่ของเจ้าอยู่ไหน เด็กชายเงียบไป ดวงตาหม่นลงเล็กน้อย แม่บอกว่าเธอไม่มีเวลาอยู่กับหนูอีก แต่ถ้าเจอคนที่เข้าใจความว่าง หนูจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย เจ้าชายวางมือบนบ่าเด็กชาย ไม่มีคำสอนไม่มีธรรมะไม่มีคำคม มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เวลาผ่านไป พวกเขานั่งด้วยกันริมแม่น้ำ ไม่มีใครพูด มีเพียงเสียงน้ำเสียงแมลงและเสียงใจของคนสองคน ที่ค่อยๆเต้นไปในจังหวะเดียวกัน แล้วจู่ๆเด็กชายก็เงยหน้าขึ้น แล้วท่านเคยรู้สึกกลัวไหม เจ้าชายหันมามองเงาจันทร์ในน้ำ ก่อนจะตอบช้าๆ ข้าเคยกลัวทุกสิ่งจนกระทั่งยอมรับว่า ความกลัวก็เป็นเพื่อนร่วมทางอีกคนหนึ่ง เด็กชายยิ้ม เหมือนคำตอบนั้นคือสิ่งที่เขารอทั้งชีวิต และเจ้าชาย เพิ่งรู้ตัวว่าบางครั้งการฟังคำถามจากเด็ก ก็คล้ายกับฟังคำถามของตัวเองในอดีต แล้วเสียงลมหอบหนึ่งก็พัดมา นำกลิ่นควันไฟจากหมู่บ้านที่ไกลออกไป แต่แฝงมาด้วยเสียงฝีเท้าเร่งรีบ และเสียงพูดเบาๆของใครบางคน เขาอยู่ที่นี่แล้วเราพบเขาแล้ว เจ้าชายหันมองไปยังแนวพุ่มไม้ และเงาร่างสามสี่คน เริ่มปรากฏท่ามกลางแสงจันทร์ครึ่งดวง เจ้าชายลุกขึ้นช้าๆเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ไม่ใช่เสียงแห่งภัย แต่เป็นเสียงของความตัดสินใจ เด็กชายขยับเข้ามาใกล้มือจับผ้าของเจ้าชายแน่น เขามองขึ้นมาด้วยสายตาสั่นไหว ท่านจะไปไหม เจ้าชายยิ้ม ไม่ตอบในทันที เขามองท้องฟ้ายามค่ำ ที่ดวงจันทร์ใกล้เต็มดวง แต่ยังเว้าเล็กน้อยเหมือนจงใจเหลือที่ว่างสำหรับบางสิ่ง เสียงคนกลุ่มนั้นมาถึงริมฝั่ง นำโดยชายผู้สวมผ้าคลุมเก่า หนึ่งในนั้นคือพระสงฆ์ผู้เคยลุกออกจากวงใต้ต้นโพ เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเจ้าชาย เราไม่ได้มาตามจับ เราไม่ได้มาเพื่อถาม เรามาเพื่อเรียนรู้ เจ้าชายนิ่ง น้ำในแม่น้ำไหลผ่านเท้าเขา ดวงตาของเขาไม่เศร้าไม่ดีใจ เพียงนิ่งราวกับผิวน้ำที่สะท้อนทั้งความมืดและแสง ไม่มีอะไรให้เรียนรู้จากข้า เขากล่าวเสียงเบา แต่ถ้าเจ้าพร้อมเงียบเจ้าจะได้ยินทุกอย่าง ทุกคนรอบตัวเขานั่งลง ไม่มีใครพูด ไม่มีพิธีกรรม ไม่มีธรรมเทศนา มีเพียงเสียงธรรมชาติที่บรรเลงอย่างเงียบงัน เด็กชายหลับลงข้างตัวเขาอย่างสงบ เจ้าชายมองเขาด้วยแววตาอ่อนโยน แล้วค่อยๆหลับตา ใจเขาเบา ไม่ต้องเป็นเจ้าชาย ไม่ต้องเป็นพระโพธิสัตว์ ไม่ต้องเป็นใครเลย เพียงเป็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่หายใจ สิ่งที่เงียบงันแต่เต็มไปด้วยชีวิต และในยามเช้า เมื่อแสงแรกของตะวันสาดลงบนแม่น้ำ เจ้าชายหายไป ไม่มีร่างไม่มีรอยเท้า เหลือเพียงผ้าฝ้ายเก่าพาดอยู่บนโขดหิน และเด็กชายที่ตื่นขึ้นมา พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ต้องการเหตุผล ในใจของผู้ที่อยู่ ไม่มีความว่างเปล่า มีเพียงความเต็มที่ไม่อาจอธิบายด้วยคำพูดใด และนาฬิกาในวังหลวง เริ่มเดินอีกครั้ง อย่างเงียบงัน